สวัสดีค่ะ น้องมีเงินขอแนะนำโครงการฝึกอบรมผู้ตรวจสอบกิจการ สหกรณ์ขั้นพื้นฐานขั้นกลางขั้นสูงเสริมความรู้พัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้ตรวจสอบกิจการมืออาชีพ หลักสูตรครบ 3 ระดับเรียนรู้ต่อเนื่องเข้าใจบทบาทหน้าที่ผู้ตรวจสอบกิจการอย่างลึกซึ้งพร้อมแนวทางตรวจสอบที่ถูกต้องตามกฎหมายและมาตรฐานวิชาชีพ ระดับขั้นพื้นฐาน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือผู้สนใจเข้ามามีบทบาทด้านการตรวจสอบกิจการสหกรณ์เข้าใจโครงสร้างและหลักการบริหารงานของสหกรณ์รู้จักบทบาท หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ตรวจสอบกิจการปูพื้นฐานการตรวจสอบที่ถูกต้องและเป็นระบบเหมาะกับผู้ตรวจสอบกิจการใหม่ กรรมการสหกรณ์ จุดเริ่มต้นของการก้าวเป็นผู้ตรวจสอบกิจการระดับขั้นกลางต่อยอดความรู้จากขั้นพื้นฐาน สู่การตรวจสอบเชิงลึกฝึกวิเคราะห์รายงานทางการเงินของสหกรณ์เรียนรู้เทคนิคตรวจสอบบัญชีและเอกสารหลักฐาน เข้าใจการประเมินความเสี่ยงและแนวทางป้องกันข้อผิดพลาดเหมาะกับผู้ตรวจสอบกิจการที่ผ่านการอบรมขั้นพื้นฐานแล้ว หรือผู้ที่มีประสบการณ์ตรวจสอบจริงระดับขั้นสูงสู่การเป็นผู้ตรวจสอบกิจการมืออาชีพวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์เพื่อพัฒนาระบบการตรวจสอบ ประยุกต์แนวทางการบริหารความเสี่ยงในสหกรณ์เสริมทักษะการรายงานผลตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพเหมาะกับผู้ตรวจสอบกิจการระดับชำนาญการ และผู้ที่ต้องการยกระดับความเชี่ยวชาญสมัครเข้าร่วมอบรมได้แล้ววันนี้ เปิดรับสมัครผู้สนใจทุกระดับเรียนรู้กับทีมวิทยากรมืออาชีพ จากสมาคม หน่วยงานภาครัฐด้านสหกรณ์สอบถามเพิ่มเติม สมัครอบรมได้ที่ สมาคมเสริมสร้างความมั่นคงเพื่อคนสหกรณ์ เบอร์โทร 089 668 5697 084 665 4229 ขอบคุณค่ะ